สัตว์แขน ไม่น่าพลาดเลยเหี้ย
เพราะอะไรพี่
โดนกดมาไอสัตว์เอ้ยแม่งไอ้เหี้ย
ใครกดพี่ครับ
ใครก็ไม่รู้ไอ้เหี้ยแม่งเป็นสิบเลยสัตว์แม่งมาถามกูใช่เนวัดดาวอ่ะไอ้สัตว์เยอะด้วยไอ้เหี้ยกูบวกกับแม่งไอ้เหี้ยบวกแล้วแต่สู้แม่งไม่ไหวแม่งมาเต็มเลยไอ้เหี้ย
โอ้พี่แม่งแน่นอนว่ะ
กูบวกแล้วไอ้เหี้ยเป็นสิบกูบวกกูไม่สนหรอกไอ้สัตว์กูทำเหี้ยอะไรไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย
แล้วพี่จะเอาไงต่อพี่
กูยังไม่รู้เลยไอ้เหี้ย เอาไงต่อกูแก้กูแก้แล้วไอ้เหี้ยแต่กูคนเดียวไม่ไหวหรอกไอ้เหี้ยต้องหาคนช่วยไอ้เหี้ย
งั้นผมไปด้วยพี่
มึงแน่ใจเปล่า
แน่ใจพี่
มึงพูดแล้วนะ
ครับ
อ่าไอ้สัตว์ดีงั้นมึงถามพวกเด็กในวัดเราดิว่ามีใครจะไปด้วยบ้าง
โอ้พี่ถ้าถ้าพี่ไปพวกมันไปอยู่แล้ว
มึงว่ามันไปใช่ไหม
ไปพี่
มึงพูดแล้วนะ
พูดแล้วครับ
ได้เลยงั้นมึง พิมพ์บอกพวกมันเลยว่า เดี๋ยวกูจะแก้เนี่ยให้พวกมันกลับบ้านไปเนี่ยเปิดคอมปุ๊บโหลดมาเลย โหลดเลยให้ทุกคนโหลดเลย
นี่พี่สรุปนี่พี่พี่โหลดเกมเนี่ย
ก็ใช่ไงก็กูโดนลุมมาในเกมไงมึงนึกว่าอะไร
โอ้ โอ้นึกว่าพี่แน่โดนบวกสิบบวกสิบหนึ่ง
ว่าฮิตจริงสิบหนึ่งใครจะบวกกูก็วิ่งในสัตว์กูไม่ใช่คิงอลีฟนะไอ้เหี้ยสองหนึ่งกูก็วิ่งแล้วเอาเหี้ยไปสู้มึงบ้าป่ะไอ้เหี้ยสดสดตายหมดแล้วไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยมึงบอกนะมึงจะโหลดมาเล่นกับกูอ่ะ อ่าได้มึงบอกให้พวกมันโหลดให้หมดเลยสัตว์แล้วเดี๋ยวเจอที่โทนวัง
โทษวังคืออะไรพี่
โทนวังนะมึงฟังนะโทนวังเนี่ยเป็นที่ที่มันจะชอบมาบู๊กันเข้าใจป่ะฆ่ากันพอไปถึงโทนวังเนี่ยมึงเปิดหมวดนี่เลย ซี พี เค เปิดหัวแดงอ่ะมันจะตีกันได้ไอ้สัตว์แต่ระวังของตกไอ้สัตว์กูตกหมดแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยคนเดียวเนี่ยแม่งลุมกดกูตกหมดเลยสัตว์เฮ้ยแขน อืมมึงบอกบอกพวกมันเลยโหลดเลยไปโหลดเลย
เออแล้วผมจะโหลดยังไงอ่ะ
วิธีโหลดมันไม่ยากมึงฟังนะเดี๋ยวกูจะบอกว่าว่าโหลดยังไงแล้วมึงก็กลับไปโหลดเลยนะง่ายๆ
สำหรับเพื่อนๆชาว Dark Story ออนไลน์นะครับ ใกล้ถึงวันเปิดแล้ว ยี่สิบหก พฤษภาคมนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เล่น ไลน์ นะครับ แล้วก็มีของรางวัลมาแจกเพิ่มเติมนะครับ เพียงแค่แอด ไลน์ ไอ ดี แอด Play Online นะครับ คุณก็ได้รับแน่นอนนะครับ เป็นหน้ากากสุดเจ๋งฟรีๆไปเลยนะครับ แล้วเจอกันที่ titan dot in dot th ครับ ย้ำนะครับสำหรับเพื่อนๆชาว Dark Story อย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ด้วยนะจ๊ะ